เอาแล้วก็มาสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์เรานะ
ว่า
เกิดมายังไงครับ
เกิดมันก็แม่ผสมพันธุ์กับพ่อพ่อก็ กับแม่ก็เกิดมาเป็นหนูไงคะ ยังไงต่อ
มีเขี้ยวได้ไงครับ
มันเป็นเขี้ยวที่มนุษย์ทุกคนต้องมีเอาไว้เคี้ยวอาหารอย่างนี้ไง ไง
มาแข่งกันมาไข ไขความหวานกัน
เอ๊ะ เออเออ
อร่อย เอ้าอะไร